สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับสุภูมิทุกคนครับผม นะครับ มื้อนี้ครับกะกลับ มาพบกับผมคือเก่าครับ บ่าวแจ็คเมืองยศ Channel ครับผมนะครับโอ้ยผมไปตามพี่น้องนะฮะ กะ หลังจากที่บ่ได้ไลฟ์สด มาหลายมื้อแล้วครับผมนะฮะมื้อนี้พอดีครับพี่น้อง กลับมาจากภารกิจครับก็เลย มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องครับสุภูมิทุกคนครับผมนะฮะ เปิดหัวคิวพี่น้องกับเสียงพิณครับผมเสียงพิณเสียงล้ำนะครับ นะครับ พอดีครับพี่น้อง ผมกลายไป ไปตลาดมาพี่น้องก็เลยไปเจอขาหมูครับพี่น้องไปเจอขาหมูครับพี่น้องขาหมูนะครับนะครับ เป็นขาหมูพี่น้องนะฮะ นี่ครับขาหมู เอามาต้มเองพี่น้องมาต้มใส่เครื่องพี่น้องเครื่องกับบ่งะบ่ยากเสมอพี่น้อง เพราะว่าเขามีไม่มีผงอยู่แล้วพี่น้องเป็นผง ผงสำเร็จรูปครับพี่น้องสำเร็จรูปแล้วเขาแค่มาเคี่ยวซื่อๆครับพี่น้อง ก็เลยสิมา เฮ็ดให้พี่น้องกินครับมาสู้กันกินพี่น้องมื้อนี้นะครับ สำหรับ เป็นข้าวขาหมูพี่น้องนะฮะนี่ครับขาหมูพี่น้องขาหมูนะฮะ นี่ครับน้ำจิ้มกับบ่าวแจ๊กเฮ็ดเองครับพี่น้องเฮ็ดเองนะนี่พี่น้องตำเองครับ โอ้เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ก็ได้นับมื้อนี้ครับพอดีครับ อยู่ในห้อง ห้องเฮ็ดเพลงครับบ่แม่นเฮ็ดเพลงหรอกครับห้องห้องซ้อมเพลงครับซ้อมเพลง นะครับเป็นห้องคอมห้องเพลงนะครับนะครับ ก็เลยมาเล่นพิณเปิดหัวคิวให้น้องฟังครับผม เป็นเพลงเก่าๆนะครับพี่น้อง นะครับจะได้กับฝากติดตามครับพี่น้องเอ้ามาพี่น้องบ่ว่าอะไรครับพี่น้องมา มาขาหมูโอ้ยเสียงไก่ก็ได้ ตื่นอย่างนอกไก่ก็ได้เอาพี่น้องมา บ่ว่าอะไรความพี่น้องมานี่ครับขาหมูนะครับพี่น้องมา น้ำจิ้มเนี่ยบ่าวแจ๊กคิดเองนะนี่ นะฮะ ลองมึงพี่น้องมา เข่ากับบ่ห่อนพี่น้องนี่ นะครับโอ้ขออภัยพี่น้องนะครับ อืม พี่น้องมานะครับแต้มๆกันนะครับ มีแต่บักแตงครับนี่บักแตงบักพริกนะครับ พริกกระเทียมครับผมพี่น้องมา เอาตามบรรยากาศเนี่ยพี่น้อง เอาตามธรรมชาติเลย นะครับ เอาแบบธรรมชาติเลยครับเขาบ่ต้องแต่งหยังหลายครับบ่ต้องแบบไป เฮ็ดหยังหลายครับเอาแบบ สดๆเลยพี่น้อง ครับ นี่พี่น้องขาหมูพี่น้องนะครับ โอ้เสียงไก่ก็ได้ มาพี่น้องมานะครับ อืม มา ข้าวเทียม ไก่ก็ได้เพราะไก่ เสียงดังแน่พี่น้อง ไก่เขาหอมว่าไก่นะครับ เตือนฝนพี่น้องฝนปล่อยๆครับเนี่ยเสียงฝนปล่อยๆไปเนี่ย ต้องกราบขออภัยนะครับ อาจจะเสียงดังรบกวนไปหน่อยนึงครับผมพี่น้องนะครับ ข้าวเทียม มาเลยครับได้พี่น้องเลย ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับมากินกันครับพี่น้อง ก็เบาแจกมาเลยข้าวขาหมูครับแต่ว่าเฮ็ดเองพี่น้อง เอามา ต้มเอง นะครับ ซื้อผงมาจากเซเว่นครับนะครับ ครับ น้ำจิ้มครับตำเองครับพี่น้อง เทเองเลย นะครับ บักพริกพี่น้อง พริกขี้หนูครับ ปลูกเองครับหลังบ้านนะครับ นี่พี่น้อง ขายไงครับนะครับ ขอทายพี่น้อง ขอทายพี่น้อง โอ้ จังไรขาดเลย ครับ เข้าท่าพี่น้อง เปื่อยดีอยู่ มา ครับผม กะเจ้าที่พี่น้อง นะครับ นี่ก็กินตามเที่ยวมีนะครับนี่ครับข้าวขาหมูครับมันนี่กระลองกระลองกินบ้าง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่พี่น้องนะสักครู่ครับสักครู่พี่น้อง สักครู่นะครับพี่น้องนะ เอาจากนี้ครับ
เฮ็ดหยังไว้เออ ใหม่เองกินใหม่อยู่
ต้องขออภัยนะครับ พอดีพอดีครับพอดี มีแขกมาหาที่บ้านครับ นะครับ นะครับ ก็ขอ ขอบคุณครับพี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับ ที่ติดตาม รับชมคลิปนะครับ จะได้ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ครับกดถูกใจนะครับกด Subscribe ครับ นะครับเป็นกำลังใจผมนะครับผม ฝากติดตามครับ ช่องบ่าวแจ็คเมืองยศ Channel นะครับ นะครับพี่น้องสุขุทุนครับ นะครับ อยากสิฟัง เพลงหยังหรือว่าอยากให้ผมเฮ็ดหยังให้กินนะครับผม ก่อนที่ เปิดคลิปผมก็สิเล่นพิณให้ฟังนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องพ้องไปสู่ผู้ทุกคนครับผมที่ติดตามนะครับ จะได้กะชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ครับผมพี่น้องครับ ฝากติดตามครับช่องบ่าวแจ็คเมืองยศ Channel ครับผมพี่น้องครับ เป็นกำลังใจกันพี่น้องครับผม นะครับจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ สู่ผู้ทุกคนครับให้ผ่านวิกฤตไปได้ครับผมพี่น้องนะครับ เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้องเอาไว้คลิปหน้า บ่าวแจ็คสิมากินอย่างเบิ่งนะครับผมก็คอยติดตามมึงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับ